ผู้ชายที่อ่อนแอมักจะทำตามความต้องการของตัวเอง ส่วนผู้ชายที่เป็นระดับกลางๆเนี่ยจะทำตามเป้าหมายของตัวเองครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งยั่วยุสิ่งล่อตาล่อใจ เขาพร้อมจะทิ้งเป้าหมายของเขาทุกเมื่อ ส่วนผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ เขาจะไม่หวั่นไหวกับสิ่งล่อตาล่อใจ เขาจะเลือกเป้าหมายของเขาเป็นอันดับแรกเสมอ แล้วคุณล่ะครับ เป็นผู้ชายประเภทไหน Welcome to the Unknow Podcast. ก็ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ ช่วงนี้ผมยุ่งๆมากเลย อาจจะทำคลิปออกมาช้ากว่าปกตินิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดเข้าลิงก์ที่ Open Chat ได้เลยนะครับ ปรึกษาพูดคุยปัญหาเรื่องการจีบสาวกันฟรีนะครับผม ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลย มันมีระดับชั้นของความเป็นลูกผู้ชายอยู่จริงๆครับบนโลกใบนี้ ซึ่งมันเป็นระดับชั้นที่ไม่ได้วัดด้วยหน้าตา เป็นระดับชั้นที่ไม่ได้วัดด้วยความรวยครับ แต่ว่าวัดด้วยสภาพของจิตใจล้วนๆ วัดด้วยความเข้มแข็งของจิตใจ ซึ่งความเข้มแข็งนี้แหละครับ มันสามารถเอามาแบ่งผู้ชายได้เป็นทั้งหมด 3 แบบครับผม ซึ่งผู้ชาย 3 แบบเนี่ยก็คือผู้ชายที่อ่อนแอ ผู้ชายกลางๆ แล้วก็ผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ ผู้ชายที่อ่อนแอเนี่ยครับ จะทำตามความต้องการของตัวเองทุกอย่างครับผม เพราะว่าเขาไม่มีอำนาจ เขาไม่มีพลังมากพอที่จะควบคุมความต้องการของตัวเอง แม้ว่าความต้องการนั้นเป็นความต้องการที่ไม่ดีก็เถอะ แต่เขาไม่สามารถที่จะทำมันได้ เขาไม่สามารถที่จะเลิกมันได้ เช่น เขาเลือกที่จะวิ่งตามผู้หญิง วิ่งตามผู้หญิงเหมือนขอทานความรัก ขอทานไปเรื่อยๆ อยากได้ความรักจากผู้หญิง หรือไม่ก็ปล่อยให้ผู้หญิงที่เป็น gold digger เหยียบย่ำใช้ประโยชน์ ซึ่งจากที่ผมพูดมาจะเห็นได้เลยนะครับว่า คนที่รวยเนี่ยก็สามารถถูกผู้หญิง gold digger พวกนี้ใช้ประโยชน์ได้ คนที่หล่อก็ถูกผู้หญิง gold digger พวกนี้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรือสถานะภายนอก มันเกี่ยวกับสภาพจิตใจล้วนๆเลย แต่ผู้ชายกลางๆเนี่ยครับ มักจะมีเป้าหมายครับ มักจะอยากทำนู่นอยากทำนี่ อยากมีหุ่นฟิต อยากมีนู่นนี่นั่น แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับ เมื่อเจอสิ่งยั่วยุเนี่ย เขาจะเบี่ยงเบนจากเส้นทางนั้นครับ เช่น ผู้ชายระดับกลางๆอ่ะ อยากมีเป้าหมายในชีวิตคือเป็นพ่อที่ดี แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือมีผู้หญิงสวยมาคุยกับเขา เขาก็เลยนอกใจแฟนตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาควบคุมอารมณ์ทางเพศของตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะไปมีเซ็กกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นอกใจครอบครัวตัวเอง นี่คือผู้ชายระดับกลางๆครับ เป้าหมายในชีวิตของเขาเนี่ยคือการเป็นพ่อที่ดี แต่เขาเลือกที่จะเบี่ยงทำลายเป้าหมายนั้นทิ้งไป เพื่อได้เซ็กกับผู้หญิงสวยๆแค่นั้น หรือว่าขั้วตรงข้ามเลยครับ ก็คือผู้ชายระดับกลางๆที่เลือกทางแก้แค้นผู้หญิง อยากที่จะกดขี่ผู้หญิง บอกว่าตัวเองเป็น alpha male sigma male อะไรก็แล้วแต่ หลอกฟันผู้หญิง เพราะว่าชีวิตเขาอะเคยถูกผู้หญิงทำร้ายมาครับ นั่นก็คือผู้ชายที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อยู่ดี เป็นผู้ชายที่อ่อนแอครับ โดนทำร้ายแล้วบอกตัวเองว่าจะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไปแล้ว ไม่ยอมเป็นเหยื่อความรักแล้ว เลยเลือกที่จะทำร้ายผู้หญิงแทน ผู้ชายพวกนี้ก็โดนสิ่งยั่วยุนำตัวเองออกจากเป้าหมายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนแรกเป้าหมายของเขาอาจจะเป็นการอยากได้ความรักที่ดีๆ เลยเลือกที่จะจีบผู้หญิง อยากมีความรักที่ดีๆตั้งแต่แรก แต่สักพักหนึ่งจีบไม่ติดเรื่อยๆ เขาเลยเบี่ยงเป้าหมายครับ เป็นความแค้น ความแค้นยั่วยุให้เขาหลุดจากเป้าหมายตัวเอง และก็ทิ้งเป้าหมายตัวเองครับ ไปเลือกที่จะทำร้าย เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะเจ็บอีก มันไม่ได้เป็นอะไรที่เท่เลยนะครับ ถ้าสมมุติคุณต้องการที่จะเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ผู้ชายแบบที่3เนี่ย เขาจะเลือกเส้นทางของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่เลือกทางของการแก้แค้นครับ เขาจะไม่เลือกนอกใจแฟนไปหาความสุขชั่วคราวครับ เขาจะเลือกที่จะห้ามใจตัวเองได้ เขาจะสร้างครอบครัวที่มีความสุขในระยะยาว ครอบครัวที่ไม่แตกแยกอะครับ ครอบครัวที่ลูกเขาจะได้อยู่อย่างสบาย ซึ่งคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ย คือคนที่มีอำนาจนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีผู้หญิงคนไหนมาชอบคุณเลย แล้วคุณบอกว่าผมเป็นคนที่ดีผมไม่นอกใจ แต่นั่นเพราะว่าคุณไม่มีอำนาจไง แต่คุณต้องเป็นคนที่มีอำนาจในการเลือก มีผู้หญิงสวยๆเข้ามาหาคุณเต็มไปหมด แต่คุณเลือกที่จะปฏิเสธผู้หญิงเหล่านั้น เพราะว่าคุณรู้ว่าเป้าหมายชีวิตของคุณน่ะคืออะไร คือการทำให้ครอบครัวคุณมีความสุข คือการทำให้ลูกคุณน่ะภูมิใจในตัวของคุณ การเลี้ยงดูครอบครัวคุณ นั่นคือเส้นทางของผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ครับ สมมุติคุณยังมีความแค้นในตัวผู้หญิงอยู่ คุณบอกว่าคุณอยากล้างแค้นผู้หญิง คุณจะสามารถเป็นพ่อที่ดี คุณจะสามารถเป็นพ่อเป็นสามีที่ดีได้ยังไง ถ้าเกิดคุณสงสัยว่าการที่คุณเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่นะครับ มันดียังไง ผมเลือกนอกใจดีกว่า ได้มีเซ็กกับผู้หญิงหลายๆคน ผมจะตอบเลยนะครับว่า การที่คุณได้เซ็กจากผู้หญิงคนอื่นหลายๆคนนะครับ แรกๆมันอาจจะมีความสุขนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่มันมากเกิน และระดับหนึ่งคุณจะรู้เลยครับว่า มันเป็นเส้นทางที่มันจะไม่ได้เติมเต็มคุณ คุณจะวิ่งเข้าสู่ความว่างเปล่า แล้วคุณจะไม่มีความสุขเลย บางทีคุณต้องมานั่งกลัวว่าแฟนคุณจะจับได้ไหม กลัวว่าลูกคุณจะรู้ไหมว่าคุณเป็นพ่อแบบนี้ ต้องแอบแชทหลบๆซ่อนๆ นั่นคือสิ่งที่แย่มากๆครับ คุณจะรู้สึกดีแค่ตอนไปอยู่กับเขาตอนมีเซ็ก แต่ว่าทั้งชีวิตคุณ คุณต้องมากังวลกับสิ่งที่จะตามมา ผลลัพธ์ที่จะตามมา ถ้าแฟนคุณรู้แฟนคุณจะทิ้งคุณไหม แล้วลูกคุณจะอยู่ยังไง ต้องมาเป็นปัญหากันอีก ซึ่งคนไทยเนี่ยครับ ไม่ใช่คนไทยหรอก ผู้ชายทั่วโลกเนี่ย อย่างที่คุณเห็นเลยว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายที่อ่อนแอ กับผู้ชายที่ระดับกลางๆ คุณเลยเห็นปัญหานอกใจกันเต็มไปหมด ถ้าสมมติคุณต้องการเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ข้อดีของมันเนี่ยนะครับ ดีที่สุดเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วลูกคุณได้อย่างเดียว หรือว่าแฟนคุณได้ดีอย่างเดียว สิ่งที่จะได้เนี่ยคือตัวคุณครับ คุณจะเป็นคนที่เติมเต็มชีวิตในฐานะของผู้ชายคนหนึ่ง ลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เกิดมาเนี่ย เป้าหมายของเขาต้องการที่จะ fulfill ซึ่งเป้าหมายนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะ คือ คุณต้องไม่ทำให้เป้าหมายนั้นน่ะมันเสียไปกับเรื่องโง่ๆอะ เพราะว่าความสุขชั่วคราวของคุณ คุณควรเลือกความสุขระยะยาว เลือกทางที่ มันไม่ได้ต้องหลบๆซ่อนๆอะ สิ่งหนึ่งที่ลูกผู้ชายเนี่ยควรจะมีเลยนะครับ มันเป็นพื้นฐานของการเป็นลูกผู้ชายเลยเนี่ยคือความรับผิดชอบครับ คุณเลือกแล้วที่จะเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ คุณเลือกแล้วที่จะมีลูกกับผู้หญิงคนนี้ คุณต้องรับผิดชอบพวกเขาครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะมาแค่ ฉันเลือกเป็นแฟนแล้วไง ฉันรับผิดชอบ รับผิดชอบอะไร รับผิดชอบความสุขของตัวเอง ไปมีเซ็กมั่ว มันไม่ได้ครับ คุณเป็นลูกผู้ชายนะครับ การทำความดีเนี่ยครับ ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ มันอาจจะเป็นเรื่องที่โคตรรู้สึกว่าแบบทำไมกูต้องทำวะความดีอะ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของมันน่ะจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่คุณทำชั่วครับ การทำชั่วเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะมากๆ แค่คุณหลุดคุณเผลอแป๊บเดียวคุณก็ทำชั่วได้แล้ว แต่นั่นมันจะไม่ได้ทำให้คุณค้นพบกับความสุขที่แท้จริงครับ ตัวร้ายกับพระเอกเนี่ยครับ ถูกสร้างมาด้วยความเจ็บปวดเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณดูหนังคุณจะรู้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ตัวร้ายกับพระเอกแตกต่างกันเนี่ยครับ มันคือความเข้มแข็งภายในจิตใจของตัวร้ายและพระเอกครับ คนที่ควบคุมจิตใจของตัวเองไม่ได้เนี่ย จะเลือกทางล้างแค้น ส่วนคนที่ควบคุมจิตใจของตัวเองได้ จะเลือกเดินเส้นทางของความรักครับ คุณอยากเป็นตัวร้ายหรือว่าอยากเป็นพระเอกในเรื่องของคุณ คุณเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับ ที่ฟังแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ